หนึ่งในความสัมพันธ์ที่สำคัญของด้านการเงินก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง cash flow และกำไรนะครับ ซึ่งสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ cash flow เท่ากับกำไร ลบลงทุนครับ ในช่วงที่ธุรกิจกำลังก่อตั้งก่อร่างสร้างตัวอยู่นะครับ เราก็ต้องมีการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ อาจจะมีการประกอบการการขายของแล้วนะครับ สร้างรายได้ขึ้นมา แต่มีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ก็มักจะขาดทุน ก็ทำให้บริษัทต้องมี cash flow มาสำรองเพิ่มเติมอีกนอกเหนือจากที่ลงทุนด้วยนะครับ ถ้าเราแบ่งการพัฒนาการของธุรกิจตามช่วงเวลาตามช่วงอายุเนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็น 4 ช่วงหลักๆ ดังนี้นะครับ ช่วงแรกก็คือจะเป็นช่วงที่ลงทุนเยอะและยังกำไรน้อยอยู่นะครับ เราก็จะเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วง launch stage นะหรือเป็นช่วงที่ก่อตั้งธุรกิจนั่นเองนะครับ เมื่อธุรกิจเริ่มอยู่ตัวแล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่รายได้เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ บริษัทเริ่มมีกำไรบ้าง cash flow อาจจะยังติดลบอยู่เพราะเนื่องจากถึงแม้ทำกำไรได้ แต่ก็ต้องลงทุนเพื่ออนาคตเช่นเดียวกัน ช่วงนี้เราก็จะแบ่ง นะครับเรียกว่าเป็น growth stage ในช่วงถัดมาเมื่อบริษัท เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับ เริ่มสามารถทำกำไรได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนมากเท่าเดิมแล้วเนี่ยครับ เราก็มักจะเรียกช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทอิ่มตัวอยู่ตัวละนะครับ เรียกว่าเป็นช่วง maturity stage นั่นเอง และเมื่อมาถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วนะครับ บริษัทก็อาจจะ ถ้าไม่ทำอะไรต่อไป เริ่มมีคู่แข่งเข้ามาเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะเข้าสู่ในช่วง ถดถอยนะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น decline stage ซึ่งก็เป็น 4 ช่วงของ life cycle นะครับที่เรามักจะพูดถึงกันคือ launch growth maturity และ decline นั่นเอง ซึ่งจากความสัมพันธ์ระหว่าง cash flow profit กับ investment นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถแบ่งช่วงของกิจการได้เป็นช่วงที่ต้องลงทุนเยอะกับช่วงลงทุนน้อย ในช่วงที่กำไรเมื่อเทียบกับ cash flow แล้วเนี่ยนะครับ cash flow น้อยกว่ากำไร ก็คือช่วงที่ลงทุนเยอะ ก็เป็นช่วงประมาณนี้นั่นเอง ในขณะที่ช่วง cash flow เริ่มเกินกำไรละ ก็คือช่วงที่เรามีกำไรแล้วเราสามารถถอนทุนคืนจากสิ่งที่ลงทุนคืนไปได้ ช่วงนี้ก็สามารถลดการลงทุนไปได้นะครับ แล้วเราก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากที่ได้ลงทุนไปนั่นเองนะ ใช้คำว่า harvest หรือเก็บเกี่ยวก็ได้นั่นเอง ทีนี้จากมิติของเรื่องตัวผลประกอบการของบริษัทแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถพูดถึงกันได้ก็คือเรื่องแหล่งของเงินทุนของบริษัทนะครับ ก็สามารถวาดกราฟคล้ายๆกันแต่ดูเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงกิจการได้ก็จะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆที่ กิจการเรากำลังอยู่ช่วงก่อร่างสร้างตัวนี้ความเสี่ยงก็ย่อมสูง แต่เมื่อมีผลประกอบการเป็น track record ให้ประจักษ์แล้วนะครับความเสี่ยงด้านธุรกิจที่ตัวบริษัทเองที่ได้เจอเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆเราสามารถวาดกราฟความเสี่ยงได้นะครับ ว่าตัว ความเสี่ยงของตัวกิจการเป็นอย่างไร เราก็คาดหวังจะเห็นภาพที่ความเสี่ยงลดลงเรื่อยๆนะครับเมื่อกิจการมีการเติบโตแล้วก็มี track record มีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็หมายความว่ากิจการในช่วงแรกๆที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนี้เนี่ยจะหาแหล่งเงินทุนเนี่ยก็จะหาแหล่งเงินทุนได้ค่อนข้างยาก ใช้คำว่า access to financing แล้วกันนะครับ นั้นช่วงแรกๆก็จะ หาแหล่งเงินทุนยากหน่อยนะแต่เมื่อกิจการมี track record มี ความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกู้ยืมเงินจากตัวธนาคารหรือว่าจะระดมทุนจากการเข้าตลาด IPO หรือออกตราสารหนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวความเสี่ยงของธุรกิจเป็นหลักนั่นเอง ทีนี้ที่บอกว่าการเข้าถึงแหล่งของเงินทุนเนี่ยนะครับยากง่ายที่ว่าเนี่ยในรูปแบบของเงินทุนที่รับออกมาจะแตกต่างกันอย่างไร เราลองมาดูกันละกัน ขอเพิ่มอีก stage หนึ่งแล้วกันนะครับก็คือช่วงที่เป็น pre-launch คือจุดเริ่มต้นเลย ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าก่อนที่เราจะเริ่มมีกิจการเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยนะครับเราอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องพัฒนาตัว ธุรกิจของเราว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรมาขายมี Product ยังไงหรือว่า ไปสำรวจตลาดทำวิจัยเป็นต้นนะครับซึ่งช่วงแรกๆนี้จะหาคนอื่นมาร่วมลงทุนเราก็คงเป็นเรื่องที่ลำบาก ใครที่มีเพื่อนหรือมีครอบครัวคอยสนับสนุนนะครับก็คงเป็นเรื่องดีนั้นแหล่งของเงินทุนนี้เนี่ยจะขอเริ่มต้นไว้ก่อนว่ายังไงก็สามารถหาจากแหล่งของเงินทุนนี้ได้จากทุก stage นะครับก็คือของตัว founder เองนะ แล้วก็เป็นครอบครัวแล้วกัน นะครับแล้วก็เพื่อน นะแหล่งของเงินทุนนี้เนี่ยสามารถ หาได้เรื่อยๆแหละครับทีนี้ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่าถ้าถึงจุดที่ธุรกิจเราเริ่มโตขึ้นแล้วเนี่ยเงินทุนจากแหล่งพวกนี้อาจจะหาได้ค่อนข้างยากเราก็ต้องไปหาจากที่อื่น งั้นนอกเหนือจากคนใกล้ตัวแล้วเนี่ยหาจากที่ไหนได้อีกบ้างนะครับถ้าเป็นช่วง pre-launch เนี่ยสิ่งที่สามารถ รับได้ก็อาจจะเป็นเงินทุนวิจัย อาจจะเป็นรูปแบบของ research grant จากภาครัฐ หรือว่าหน่วยงานสนับสนุนเป็นต้น ก็จะขอใช้คำว่า grant แล้วกันนะครับ ก็มักจะมาในรูปแบบของเงินทุนที่ให้เปล่านะ เพื่อสนับสนุนว่า ให้เราทำวิจัยเป็นต้นนะครับ grant บางอาจจะมีเงื่อนไข ขอแบ่งผลประโยชน์กลับมาบ้าง แต่ส่วนมากมักจะเป็นเงินทุนที่ แม้กระทั่งเรายังไม่มีไอเดียอะไรเลยในการทำธุรกิจนะก็จะเป็น research ที่สร้างองค์ความรู้มากกว่านะครับนี่พอมาถึงจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยนะครับ ตอนเริ่มต้นก็มักจะมีคำที่เรียกว่า seed เนาะ เหมือนกับเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับที่ ทำให้เราสามารถเริ่มก่อร่างสร้างตัวได้นะครับ ซึ่งคนที่ให้เงินทุน ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเสี่ยงสูงมากนะ เพราะว่าเขาให้เราจากเรา ยังเป็นจุดศูนย์อยู่เลยนะครับ เราก็อาจจะได้เงินทุนนี้จากตัวพวกหน่วยงานที่เป็น incubator นะหน่วยบ่มเพาะทางธุรกิจเป็นต้นนะครับ หรืออาจจะได้จาก กองทุน Venture Capital ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวกองทุนนั้นนะครับว่ามีจุดประสงค์อย่างไร บางกองทุนก็บอกว่าถ้าเกิดคุณมี track record แล้วนะ มีตัว prototype หรือว่ามีตัวธุรกิจที่ มีลูกค้าชัดเจนมาแล้ว มีรายได้เลี้ยงตัวเองได้แล้วค่อยมาหาผมนะครับนั้น Venture Cap เราสามารถระดมทุนได้ นะครับ แต่ว่าเขาจะเข้ามาตอนที่บริษัทเรามี track record มากแล้วเท่าไหร่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ specialty ของตัวกองทุนเขาเลย นะครับ แล้วเมื่อธุรกิจของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะเริ่มมี track record มากขึ้นเรื่อยๆ มีลูกค้า มีตัว business model ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ความเสี่ยงธุรกิจเราเริ่มลดลง พอเรามีความเสี่ยงเริ่มลดลงเนี่ย คนที่กล้ามาลงทุนกับเราก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ ผลตอบแทนที่เขาคาดหวังกับเราก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ด้วยเช่นกัน นะครับ ความเสี่ยงกับผลตอบแทนย่อมมาคู่กันอยู่แล้ว นั้นกองทุนที่เป็นลักษณะ Venture Capital ที่ต้องการผลตอบแทนสูงมากๆ ยอมรับความเสี่ยงสูงได้มากเนี่ย ก็อาจจะไม่มาเล่นในช่วงที่เป็น growth stage ละ อาจจะมีเป็นกองทุนที่เรียกว่าเป็น growth capital เข้ามานะครับดูแลในส่วนนี้แทน business model ของเขาก็จะคล้ายๆกับตัว Venture Capital Fund แหละนะครับ แต่ว่าตัวความเสี่ยงที่เขาต้องเจอก็จะน้อยกว่า แล้วตัวประเภทธุรกิจที่เขาคัดเลือกลงทุนก็จะแตกต่างกันเช่นเดียวกัน แต่พอธุรกิจเราเริ่มมี track record เริ่มมี cash flow มาแล้วเนี่ยนะครับ ทางเลือกก็เริ่มมากขึ้นละ เราจะไปขอกู้เงินเริ่มกู้ได้ละทางจุดนี้ตัวธนาคาร อาจจะอยากเริ่มมานะครับ ให้เราปล่อยกู้ละ ธนาคารมาแล้วก็จะมายาวเลยล่ะนะครับ เมื่อเราเริ่มอยู่ในความสนใจของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถสนับสนุนเราต่อไปได้เรื่อยๆนะครับและแหล่งเงินทุนนี้ก็สามารถหาต่อไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากพึ่งธนาคารแล้วนะครับถ้าเกิด อยากจะได้รับเงินทุนในรูปแบบเงินกู้เหมือนกัน เมื่อบริษัทเรามีขนาดใหญ่มากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นเราก็เริ่มระดมทุนจากประชาชนธรรมดาทั่วไปได้ เราก็จะเริ่มระดมทุนในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆละนะครับก็อาจจะได้ในรูปแบบของการออกตราสารหนี้ นะเป็น เรียกว่าไงดีเรียกว่า fixed income security สักกันนะ ซึ่งจะออกมาในรูปแบบของตราสารหนี้พันธบัตรตั๋วใช้เงินก็ว่าไปนะครับ ซึ่งก็เราก็ต้องมีความน่าเชื่อถือพอสมควรนะได้รับการจัดลำดับความน่าเชื่อถือเราถึงจะสามารถออกตราสารหนี้จากตัวประชาชนทั่วไปได้ ที่ก่อนถึงจุดนั้นนะครับเราอาจจะ ระดมทุนด้วยการออกหุ้นเหมือนกันนะแต่ออกหุ้นเพิ่มทุนนะครับออก IPO นะก็เป็นแหล่งเงินที่สามารถได้เช่นเดียวกัน นะเมื่อบริษัทเริ่มมี track record มากขึ้นแล้ว สังเกตได้ว่าจริงๆแล้วแหล่งเงินทุนพวกนี้นะครับเรามีทางเลือกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอมีทางเลือกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็สามารถได้เงื่อนไขที่ดีขึ้น ในแง่ต้นทุนเงินทุนของตัวกิจการเองก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยนะครับ ดังย้อนกลับไปช่วงแรกๆเนี่ยนะครับบริษัทเรายังมีความเสี่ยงสูงอยู่คนที่เขาจะเข้ามาเสี่ยงกับเราด้วยเขาก็ย่อมต้องการผลตอบแทนจากการลงทุนมากเช่นเดียวกัน ในขณะที่ คนที่มาตอนที่ธุรกิจเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับจะมาขอผลตอบแทนสูงก็ใช่ที่อยู่ แต่นั้นเขาก็ อาจจะไม่เรียกร้องผลตอบแทนสูงมากแต่เขาก็จะเข้ามาในช่วงที่บริษัทของเราเนี่ย เริ่มเป็นบริษัทที่ มีประวัติแล้วนั่นเองนะครับนั้น ตัวแหล่งของเงินทุนก็มักจะ ขึ้นอยู่กับตัว stage ของตัวบริษัทด้วยเช่นเดียวกัน